สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รักเมืองไทยนะครับ กับผมภาณุมาศ สุขอัมพรครับคุณผู้ชมครับรักเมืองไทยสัปดาห์นี้นะครับเรายังคงอยู่กับเรื่องราวของ AI นะครับ ในประเด็นที่ว่าอยู่กับ AI ยังไงให้เป็นสุขนะครับวันนี้ผมก็ยังคงอยู่กับดร.เนตรปรียา ชุมไชโยนะครับท่านเป็นนักจิตวิทยาการปรึกษานะครับเราได้คุยกันเรื่องนี้ในสัปดาห์ที่ผ่านมาและสัปดาห์นี้เราจะคุยกันต่อนะครับเพราะสัปดาห์ที่แล้วนี่รู้สึกว่าค่อนข้างจะเครียดสัปดาห์นี้ก็จะให้เห็นทางออกกับการอยู่กับ AI ยังไงให้เป็นสุขนะครับสวัสดีครับดร.ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครูเคสอีกครั้งนะครับบางที
ค่ะ
เดี๋ยวเรียกครูเคสบางดร.บางคุณผู้ชมจะรู้จักในนามครูเคสนะครับ
<laughs> ค่ะ
นะวันนี้ก็นะครูเคสก็ไม่ค่อยได้สอนภาษาอังกฤษเท่าไหร่แล้วโดน AI แย่ง <laughs> ใช่ไหม
ค่ะ
ก็อุตส่าห์มาเป็นนักจิตวิทยา
<laughs>
<laughs> ก็ AI ก็เริ่มแย่งเหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ
นะครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็พอเห็นแล้วว่าเขาลุกเข้ามาในชีวิตเราเยอะ ฟังดูแล้ว เด็กรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่หรือแม้กระทั่งไม่รุ่นใหม่ก็ตามทุกคนก็กำลังตื่นตัวกับการ ที่มี AI
ค่ะ
ก็ใช้ถูกใช้ผิดก็ว่ากันไปนะครับได้เรียนรู้กับ AI ในขณะเดียวกัน AI ก็เรียนรู้จากเรา นะครับ ถ้าเราไม่ตระหนักรู้ฟังดูจากครูเคส สัปดาห์ที่แล้วถ้าไม่ตระหนักรู้เนี่ย ปัญหามันจะมี
ค่ะ
แต่ถ้าตระหนักรู้ นะครับมันก็จะโอเคทำให้เราเขาเรียกอะไรอำนวยความสะดวกให้เรา ดีขึ้น
ใช่
นะครับ ก็ยังไม่ได้คุยเรื่องว่าเราควรจะตั้งรับยังไงเตรียมตัวยังไงอะไรแบบไหนนะครับปัญหาที่จะเกิดขึ้นครูเคส พยากรณ์ไว้ว่าจะเป็นยังไงอะไรยังไงเนี่ยครูเคส วิเคราะห์ให้ฟัง
คือถ้าจะถามว่าพยากรณ์อนาคตบอกจริงๆนะ นึกไม่ออกเลยว่าเพราะว่าทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว
โอ้
นะคะแต่ถ้าถามว่าโอเคตอนนี้เราเห็นการเปลี่ยนแปลงบางอย่างแล้วนะคะเราจะอยู่ยังไงนะบางคนก็อาจจะอยู่ด้วยความกลัวแล้วก็ตายแล้วตกงานยิ่งคนที่เลยอะไรอะวัยกลางคนไปแล้วเนี่ยจะมีความกลัวมากเพราะว่าถ้าออกจากงานแล้วก็เสร็จละถูกไหมครับแต่จริงๆถ้าเราค่อยมามองอีกทีหนึ่งนะ แน่นอน AI จะเข้ามาแย่ง อาชีพหลายๆอันนะคะเช่นงานอะไรก็ตามที่ทำซ้ำๆซากๆนะทำเหมือนเดิมเนี่ย AI ทำแทนได้เลยนะคะเช่นอะไรอะงานcall center อย่างเงี้ยนะคะ AI ก็สามารถโต้ตอบได้เหมือนมนุษย์เลยนะคะหรือว่า จริงๆแม้แต่งานนักจิตวิทยาที่คุยไปเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยก็เขาก็สามารถช่วยนะคะทำให้คนมีความสบายใจในเบื้องต้นเนี่ยได้ แต่ ไม่ได้แปลว่าเขาจะมาแทนจิตแพทย์มาแทนนักจิตนะคะทีนี้ก็ต้องมาถามตัวเองว่าเอ้ยเราจิตแพทย์หรือว่านักจิตวิทยานะคะหรือแม้แต่แพทย์นะเดี๋ยวนี้คนก็ปรึกษาคุณหมอออนไลน์นะไม่ใช่หมอตัวเป็นๆนะปรึกษาคุณหมอ AI ก่อนถูกไหมคะเพราะว่า อย่างน้อยเขาจะได้รู้ว่าเฮ้ยเขาเป็นอะไรแล้วคุณจะต้องไปพบหมอแล้วมันก็ย่นระยะเวลาการไปพบแพทย์ได้ นะคะทีนี้คนบุคคลเหล่านี้ที่กำลังกังวลว่าจะถูกแย่งงานเนี่ยนะคะเราควรจะต้องมอง AI อย่างไรนะคะสำหรับคุณเคสเนี่ยคุณเคสกลับชอบ เพราะว่า เหมือน AI เขาช่วยสกรีนแล้วเขาก็ช่วยแบบบำบัดลูกค้าไปเบื้องต้นให้เรา นะคะแต่พอลูกค้าผ่านไปถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยเขารู้สึกว่าอันนี้ไม่ได้ละปัญหานี่มันซับซ้อนมากเพราะฉะนั้นเขาต้องเจอคนตัวเป็นๆนะคะเพราะฉะนั้นมันช่วยนะคือถ้ามองอย่างเงี้ยครูเคส happy นะ happy ที่ลูกค้าได้คุยกับ AI นะคะแล้วเขาจะค่อยๆตระหนักค่ะค่อยๆตระหนักว่าเฮ้ยตอนนี้ฉันมีปัญหาเลเวลนี้แล้วนะ AI ไม่ไหวแล้วนะต้องคุยกับคนมันช่วยย่นการทำงานร่วมกันกับระหว่างเรากับลูกค้าเยอะเลยทีเดียวค่ะ
เขากล้าที่จะมาเจอเหรอสมมติเขาชินตอนนี้จะเจอคนแล้ว
คืออย่างนี้ คนเราพอถึงจุดหนึ่งอะค่ะ เอาง่ายๆนะอย่างสมมติมีแต่คนบอกไอ้คุณเคสอ้วนแล้วลดน้ำหนักหน่อยอะไรเงี้ยนะเคสก็ไม่ทำถูกไหมแต่ก็ขอบคุณที่ทุกคนมาเตือนแต่พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยเฮ้ยนั่นเริ่มปวดเข่าแล้วเนี่ยเราลดของเราเอง เพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าคน prefer ที่จะคุยกับ AI ให้เขาคุยเลยค่ะใช่ไหมแต่ทีนี้พอคุยไปถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย AI จะช่วยในลักษณะแบบแก้ปัญหาลงลึกไม่ได้ได้แต่คำแนะนำค่ะ AI ยังไม่สามารถช่วยให้คนคนนั้นเข้าใจสภาวะภายในจิตใจของเขาเพราะ AI ยังไม่ได้มีจิตใจที่จะเข้าใจได้ขนาดนั้นถูกไหมเพราะฉะนั้นคุณแค่มองว่า
อืม อืม อื ม
AI ช่วยเยอะนะ
อืม
ทีนี้ถามว่าเอาแล้วงี้นักจิตจะต้องปรับตัวยังไงก็คือว่านักจิตวิทยาเองเนี่ยก็จะต้องรู้ว่า AI เนี่ยเขามาเป็นผู้ช่วยเราแล้วนะเขาช่วยเรามาได้ระดับใดถูกไหมคะแล้วพอลูกค้ามาเจอเราเนี่ยเราจะต่อยอดหรือว่าเราจะทำงานกับลูกค้าซึ่งเคยผ่านการพูดคุยกับนักจิตมาแล้วเนี่ยอย่างไรพูดคุยกับ
อืม
AI มาแล้วอย่างไร
พอครูเคสพูดอย่างนี้ทำให้นึกถึงว่า งานอะไรที่มันต้องอาศัยข้อมูลอาศัยสถิติ
ค่ะ ค่ะ
อาศัยการเก็บมายาวนานเป็นสิบสิบปีอะไรพวกเนี้ย AI ช่วยได้
ค่ะ ช่วยได้
การเช่นการวิเคราะห์โรคของแพทย์
ใช่
ถูกไหมฮะเจาะเลือดปั๊บมีสารนู้นสารนี้เท่านั้นเท่านี้
ค่ะ อ่า เดี๋ยวนี้คนใช้
อาจจะแม่น
AI มากนะพอไปเจาะเลือดปั๊บเนี่ยคุณหมอไม่มีเวลาอธิบายมากไงก็บอก
อืม อ่าอ่า
ดีแล้วน้ำตาลดีไขมันดีใช่ไหมคะเรากลับบ้านมาเราก็ให้
อ่าอ่า
AI อธิบายรายละเอียด ซึ่งมันก็ดี
อืม อืม
ถูกไหมคะแต่ว่า
อีกเนอะอีก
AI ทดแทนคุณหมอไม่ได้
อืมยังไงก็แทนไหม
เพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องมีหมอ ค่ะเพียงแต่ว่าโรคภัยไข้เจ็บเล็กๆน้อยๆก็อาจจะไม่รบกวนคุณหมอ
อืม แต่งานอะไรที่ลงลึกอย่างสมมติงานเชิงจิตวิทยาแบบ ของครูเคสเนี่ย พอลงไปถึงเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก
ค่ะ
inner ข้างใน
ใช่
AI ช่วยไม่ได้ละ
AI ช่วยไม่ได้
เพราะถาม AI ยังไงก็จะได้คำตอบแบบนี้สวยหรูแบบ
ก็จะเป็นคำตอบให้แรงบันดาลใจ
อ่า
ค่ะแต่ว่าไม่ได้สามารถเข้าไปเจอว่า root cause อะค่ะรากของปัญหาจริงๆคืออะไร
อืม อื มคุณผู้ชมพอจะนึกภาพออกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอครูเคสพูดอย่างเงี้ยมันก็มีช่องว่าง ของความเป็นมนุษย์
อืม
ที่ AI แทนไม่ได้
แทนไม่ได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วยมองหน่อยว่า คนรุ่นใหม่ต้องปรับตัวยังไงลักษณะงานเป็นยังไงครูเคสบอกว่าคนที่กลางคนขึ้นไปอายุ 40-50 เราก็กลัวตกงานมันก็มีข่าวออกมาว่าบริษัทนั้นจะเริ่มโละคนออกเอาคนออกเอา AI แทนจากเคยมี100 คนตอนนี้ปรับลดละ ไม่จำเป็นละโดยเฉพาะพนักงานแบบนั้นแบบนู้นแบบนี้ใช่ไหมฮะ
อ่า ใช่ เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ค่ะคือต้องปรับตัวทีนี้คนไทยเนี่ย
ปรับตัวคือต้องเรียนรู้เขาหรือยังไง
คือหนึ่งต้องเรียนรู้ว่า AI ช่วยเหลืออะไรเราได้บ้างเราจะได้เข้าใจว่าลูกค้าเราเนี่ยถ้าไปผ่านAI
อืม
มาแล้วเนี่ยเขาจะถูกช่วยเหลืออะไรมาบ้างถูกไหมคะ
อืม
ประการถัดมาเนี่ยเราต้องพัฒนาตัวเองให้มีทักษะที่เหนือ AI ทักษะที่ AI ทำไม่ได้ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าเรามอง พี่นกรู้ไหมว่าแม้แต่แบบงานทางด้านกฎหมายอ่ะ โอ้ยสมัยก่อนนี่ท่านผู้พิพากษาทนายความอัยการแล้วท่องคือต้องท่องใช่ไหมกฎหมายแบบเป็นกระตักเนี่ยเดี๋ยวนี้ AI เขาหาให้เสร็จเรียบร้อยแต่ถามว่า AI จะมาตัดสินคดีแทนได้ไหม เห็นไหมหรือ AI เนี่ยจะมาว่าความแทนคนได้ไหมมันยังไม่ได้ค่ะ เขาได้แต่แนะนำว่าถ้าเป็นอย่างนี้คุณ A น่าจะผิดนะคุณ B น่าจะไม่ผิดแต่จริงๆแล้ววิจารณญาณเนี่ย AI ยังไม่มี ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีคนนะคะ
มีคนเขาบอกว่า อย่าไปเชื่อทั้งหมดนะดูให้ดี
ใช่
<laughs> ใช่ไหมบางทีมันไม่ใช่เลยข้อมูล
ใช่
ใช่ไหมมันอยู่ที่ข้อมูลที่เขาไป
ใช่ค่ะใช่แต่นี้ความอันตรายก็คืออย่างนี้สมมุติว่านักกฎหมายรุ่นใหม่นะคะบอกโอ้ยไม่ต้องไปท่องจำแล้วเดี๋ยวถาม
ได้มา
AI ได้หมดเนี่ยนะคะ ถ้าเราไม่รู้ลึกแล้วเราจำไม่ได้เนี่ยบางทีเราถูก AI หลอกนะคือ AI พลาดได้ AI อาจจะแบบว่าอะไรอะข้อมูลกฎหมายผิดอย่างเงี้ยคือถ้าเราไปเชื่อนี่ก็จะเกิดปัญหา นะคะเพราะฉะนั้น
เพราะเราต้องมีความรู้
เราต้องมีความรู้ แต่นี่สิ่งที่ concern ก็คือว่าพอคนรุ่นใหม่พึ่งพา AI มากเกินไป มันจะทำให้ความรู้ของมนุษย์เนี่ยหมายถึงความรู้ที่ติดตัวอยู่ในสมองเนี่ยนะคะมันลดลงค่ะ คือเวลาเราจะทำอะไรก็ตาม เราควรจะต้องมีความรู้ซึ่งมันติดอยู่ในสมองเราบ้าง ไม่ใช่ blank เลยแล้วก็เชื่อ AI แล้วก็ตัดสินใจเหมือนปั่นแปะอะไรเงี้ยหลับหูหลับตาตัดสินใจอย่างนี้ไม่ได้
เหมือนกับเราเอาข้อมูลในสมองเราเนี่ยที่ควรจะอยู่เราไปฝากไว้กับฮาร์ดดิสก์ไปฝากไว้กับ
ค่ะ อา
ใช่ไหม
ใช่
เหมือนแค่อย่างเงี้ยแค่โทรศัพท์เนี่ย
อืม
สมัยไม่รู้นะเดี๋ยวพูดอย่างนี้เดี๋ยวหาว่าเราแก่รุ่นเราเนี่ยเราจำเบอร์ได้
ค่ะ
0860อะไรเราจำเบอร์
ค่ะ
คนนี้เบอร์ครูเคสคนนี้เบอร์คนนี้
ค่ะ
สมัยนี้
ทุกวันนี้เราจำไม่ได้แล้ว
<laughs> จำชื่อหาชื่ออย่างเดียวใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่
บางทีหาไม่ได้ก็ search เอาว่าเอ๊ะใช่ไหมจำไม่ได้แล้ว
อืม ค่ะ
ไอ้นี้ทำให้สมรรถนะสมรรถภาพเราถดถอยลงใช่ไหม
ใช่โดยเฉพาะยิ่งสมองค่ะเพราะว่าสมองของคนเราเนี่ยการที่สมองมันจะเติบโตมีรอยหยักมากขึ้นมีการเชื่อมต่อของ
อืม
neuron ต่างๆมากขึ้นเนี่ยมันจะต้องใช้สมองทีนี้ลองนึกถึงว่าถ้าเราใช้สมองน้อยลงเราพึ่งพาสมองภายนอกอะค่ะ และในที่สุดสมองข้างในของเรามันจะค่อยๆเสื่อมลง
ทิศทาง ที่ครูเคสเป็นนักจิตวิทยาแล้วเท่าที่เห็นคนมา consult เห็นบอกว่าน้อยลงเหรอน้อยลงเยอะ
น้อยลงแต่ว่าจะเป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้น
อ๋อเป็นเรื่องเวลามากขึ้น
เป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้นแล้วก็ อัตราความสำเร็จเนี่ยการที่เราช่วยให้เขาหลุดพ้นจากปัญหาหรือความทุกข์เขาได้เนี่ยสูงมากเลย
เหรอ
ค่ะ
นี่ก็ดีกว่าเดิม
ก็จะว่าไปครูแค่ว่าดีนะคะ
คือได้ผลกว่าเดิม
ได้ผลค่ะ
คนที่เดินมาเนี่ยรับให้มา consult เราเนี่ย
ค่ะ
คือเขาสามารถจะ กลับมา
ใช่
โอ้ว้าว
ค่ะเพราะฉะนั้นคือไม่อยากจึงบอกว่าอย่าไปกลัวนะคะคือเราต้องรู้ทันเราต้องเข้าใจสิ่งที่คือเราก็ต้องอยู่กับเขาอะเนาะ
เหรอ อืม เขาบอกไหมเขาบอกเราไหมว่า ก็เนี่ยก่อนจะมาพบครูเคสก็คุยกับ AI อะไรเขา
บางคนก็บอกแต่บางคนก็ไม่ได้บอกแต่ที่รู้เนี่ยจะเจอเด็กวัยรุ่นเยอะไปบรรยายเนี่ยก็ถามเด็กๆเขาใช้ทุกคนละค่ะ
อืม
ใช่ไหมคะแต่บางทีคือ
อ่ะ
AI มันก็บอกได้แนะนำแค่ตื้นๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ยกตัวอย่างนะสมมุติว่า มีปัญหากับหัวหน้าไม่กล้าบอกหัวหน้าจะทำยังไงนะ AI ก็อาจจะตอบบอกว่าก็อาจจะตั้งสติเรียบเรียงคำพูดนะแล้วอาจจะจดโน้ตว่าอยากจะพูดอะไรกับหัวหน้าแล้วก็รวบรวมความกล้าแล้วไปพูดแต่เอาเข้าจริงๆอะไอ้รวบรวมความกล้าเนี่ยทำไงอะ มันไม่ใช่บอกง่ายๆแล้วก็จะทำได้อะถูกไหม เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องการคนนะ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยกระทรวงศึกษาต้องซีเรียส ถ้าพูดถึง
โอ้ยพูดถึงเรื่องกระทรวงศึกษานะพี่นกตอนนี้มีปัญหาอย่างยิ่งยวดเลยนะคะทุกมหาลัยทุกอาจารย์มหาลัยที่เวทคุยด้วยเนี่ยทุกคนบอกว่าไม่รู้จะทำยังไงแล้วคือนักเรียนนักศึกษาเนี่ยทำรายงานทำวิทยานิพนธ์เนี่ยโดยการใช้ AI เพราะฉะนั้นในหัวเขาไม่รู้อะไรเลยคือ AI ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วส่งไป ทีนี้อาจารย์บางท่านก็ทันเกมนะก็จะมีวิธีวิเคราะห์แล้วก็เองใช้ AI เนี่ยว่าอาจารย์บางท่านก็วิเคราะห์ไม่ออกก็นึกว่าเป็น paper เด็กทำเองก็ให้ปล่อยผ่านไปอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
แล้วก็ในระดับนักศึกษาเองเนี่ยโอ้มีนักศึกษาปรึกษาครูเคสเรื่องการทำวิทยานิพนธ์เยอะเหมือนกันนะคะ
อื ม
ที่เข้ามาปรึกษาเนี่ยเพราะว่า คือ ในระบบการศึกษาบ้านเราเคสก็ไม่ค่อยเข้าใจแต่รู้สึกว่าอาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ย ยังไม่ค่อยไกด์นักศึกษาในเรื่องของการทำวิทยานิพนธ์สักเท่าไหร่ คือปล่อยให้ศึกษาเองใช่ไหมคะทีนี้เด็กๆก็จะทำไม่เป็นพอทำไม่เป็นปั๊บก็พึ่ง AI ทีนี้พอเด็กๆไปพึ่ง AI เสร็จปั๊บเนี่ยก็ได้ข้อมูลพอได้ข้อมูลเสร็จปั๊บ AI มันก็แบบอยากได้อันนี้เพิ่มไหมไอเราก็บอกอยากได้มันก็หามาอีกแล้วอันนี้ก็น่าสนใจนะคุณอยากได้ไหมเด็กก็บอกว่าอยากได้ AI ก็หามาให้หมดเลยในที่สุดเนี่ยข้อมูลมันจะเริ่มท่วมอะค่ะ มันแบบท่วมอยู่ในหัวก็ทำให้เด็กเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าฉันโฟกัสไม่ได้เขาก็เลย
คั้นกะทิไม่เจอ
เขาไม่เจอแล้วเขารู้สึกว่าฉันไม่รู้จะทำยังไงต่อไปกับข้อมูลซึ่งเยอะเหลือเกิน
อันตราย
เพราะฉะนั้นคือถ้าอาจารย์สามารถช่วยนะนั่งคุยเนี่ยนั่งคุยเพื่อให้นักศึกษาเนี่ยเขาตกผลึกนะคะว่า คุณอยู่ดีๆคุณลุกขึ้นมาทำงานวิจัยชิ้นนี้นะเพื่ออะไรคุณกำลังแสวงหาคำตอบอะไรนะคะคือพอเขาจับตรงนี้มั่นแล้วปั๊บเนี่ยเขาจะใช้ AI เป็นผู้ช่วยได้และไม่ทำให้เขาแบบมึนงงค่ะ
โอ้ มันทำให้เขาเรียกว่าวิสัยทัศน์มันไม่รู้จะมีวิสัยทัศน์ยังไง
ใช่
ไม่รู้ว่าอะไรคือแกนคือคอ
ใช่ค่ะ
ของเรื่องที่เรากำลังจะทำ
ค่ะ
เพราะมันก็จะส่งผลถ้าเกิดมาทำงานเราก็ไม่รู้ว่า เราจะนำทางจะกำหนดทิศทางชีวิตกำหนดทิศทางการทำงาน
ใช่
อย่างไร
เพราะว่าการศึกษาบ้านเราเนี่ยไม่ได้เตรียมพร้อมนะคะ คืออย่างในยุโรปหรือว่าในอเมริกาเนี่ยเขามีการเตรียมพร้อมเขาจะมีวิชาที่เกี่ยวกับเรื่องขององค์ความรู้และการใช้ความคิด แต่ของเราไม่มีเราก็จะเน้นท่องจำหรือว่าอาจจะคิดพลิกแพลงแบบสไตล์ไทยๆนะคะแต่ว่าไม่ลึกอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นในเมื่อเด็กของเราเนี่ยไม่ได้ถูกเตรียมพร้อมมาเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะฉลาดเองเขาก็จะไปรอดแต่ส่วนที่ไม่ได้ถูกเตรียมพร้อมเนี่ยก็จะเกิดอาการเรียกว่า suffer นะก็จะเป็นทุกข์นะคะก็คือเช่นนะไม่กล้าตัดสินใจเห็นไหมข้อมูลมาเยอะๆก็งงแล้วฉันจะไปซ้ายไปขวาอะไรอย่างเงี้ย
ครูเคสพูดอย่างเงี้ย เราคุย ให้คุณผู้ชมได้เห็นหน่อยว่า ตอนนี้เราโดน AI เราโดนเทคโนโลยี เราโดนอะไรเข้ามาลุมเรา ในขณะที่คนก็ละเลยความสัมพันธ์ฟังดูแล้วละเลยความสัมพันธ์ส่วนตัวปฏิสัมพันธ์ในครอบครัวถูกไหมฮะ
อืม ค่ะ
คนก็หันมาหาใช้เทคโนโลยีใช้โทรศัพท์มือถือเป็นเพื่อนใช้อะไรในขณะประเทศไหนที่เขารู้ทันเนี่ยอย่างที่มีข่าวออสเตรเลียมาห้ามเด็ก16
อืม
เข้าใช้มือถืออะไรเนี่ยเขารู้ทันเขาก็ไปก่อนเราละ
อืม
เราคงอีกนานหรือทำก็คงคะแนนเสียงที่ว่านะ
ค่ะ ค่ะ
ทำไปก็ไม่ได้รับเลือกตั้ง <laughs> ใช่ไหมครับ เพราะเป็นอย่างนี้เนี่ยคุณเคสให้คำแนะนำหน่อยเพราะว่า ฟังดูแล้วมันเหมือนผมว่าคนมัน เท่าที่ดูแล้วคนจะ เร็วพอเร็วก็ฉาบฉวย
อืม
พอเร็วก็ ไม่ได้ลงลึก
ค่ะ
เพราะทุกอย่างมันเสิร์ฟให้หมดเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแม้กระทั่งการกิน
ค่ะ อืม
ใช่ไหมสมัยก่อนนี่
<chuckles>
ยังต้องทำมาหากินต้องเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
ใช
ใช่ไหมครั่บเราจะกินไก่เนี่ยต้องเลี้ยงไก่เชือดไก่หนึ่งตัวก็กินได้ทั้งบ้านทุกวันนี้ไก่ตายรอเรา
อืม อา <chuckles> ใช่
ถูกไหม ตายรอให้เราไปช็อปแล้ว 4-5 ทุ่มไก่ก็ยังกินไม่หมดก็ยังกองให้เราใช่ไหมฮะทุกอย่างรอมนุษย์หมดมนุษย์โอ้โหเขาเรียกว่าถูกอำนวยความสะดวกมากมาย
ค่ะ ค่ะ
ครูเคสมองว่า เรามีไม่รู้ผมคิดเองนะ เรามีธรรมชาติซึ่งถูกทำลายไปก็เยอะเนาะที่ยังหลงเหลืออยู่เด็กสมัยนี้ได้เสพธรรมชาติไหมเราได้ เข้าหันเข้าไปหาศาสนา
อืม
ในแต่ละศาสนาที่แต่ละคนนับถือมากน้อยแค่ไหนซึ่งจะเหล่านี้จะเป็นทางรอดได้ไหม
อืม ค่ะจริงๆพูดถึงธรรมชาติเนี่ยคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาเริ่มเห็นความสำคัญนะคะ
อืม
แล้วสังเกตการเที่ยวของคนหนุ่มสาวเนี่ยจะเริ่มเป็นการเที่ยวที่ลงไปสัมผัสธรรมชาติละ
อืม
ทำไมเขาถึงทำอย่างนั้นเพราะว่า
อืม
เขาเครียดมากกว่าคนรุ่นโบราณ
อ๋อ
พอมันมีความเครียดสูงๆมันอยู่แต่กับหน้าจอหรืออะไรเงี้ยนะคะพอเดี๋ยวนี้เขาเรียกอาบป่า
อ๋อ
มาพอไปอาบป่าเนี่ยคือการอยู่กับธรรมชาติเนี่ยมันจะทำให้เหมือนเราเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ หลายๆคนรู้สึกว่าตัวเองเล็กลงเล็กลงเล็กลงไม่ต้องพยายามพองเพื่อรักษา image อะไรของตัวเองนะคะ อันเนี้ย
ตัวตนตัวตน
ใช่ไม่ต้องรักษาตัวตนของตัวเองเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นอะไรที่เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วอีกอันหนึ่งที่แบบโอ้ยรู้สึกแบบน่ารักมากเลยคนหนุ่มสาวเนี่ยแม้เขาจะไม่นับถือศาสนานะคะเนี่ยพอจะถามน้องๆเขาบอกว่าหนูไม่มีศาสนาแต่
เออเขาบอกไม่มีศาสนา ใช่
เขาไปปฏิบัติธรรม เพราะเขาเริ่มมองแล้วว่าศาสนาพุทธไม่ใช่ศาสนา เขามองว่านี่คือกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่จะช่วยเหลือพวกเขาได้เป็นกระบวนการที่เราจะสามารถอะไรอะ master จิตใจของเราได้ ลองไปคุยกับเด็กหนุ่มสาวที่ปฏิบัติธรรมนะคะ
เขาไม่ได้มองอย่างเขาไม่ได้มองเป็นศาสนา
เขาไม่ได้มองว่ามันต้องเป็นศาสนาต้องไปเข้าวัดต้องไปโบสถ์แล้วเขาก็แบบ upset กับอะไร
อื ม
อะผู้แทนของแต่ละศาสนาซึ่งอาจจะ
ก็แสดงว่าเป็นทางรอดเป็นทางรอด
ทำผิด จริงๆเป็นทางรอดค่ะ
อืม
เพราะเนี่ยคุณแค่ก็ไปถามน้องๆแบบโอ๊ยน้องๆแบบว่าทำไมถึงมาปฏิบัติอะไรเขาก็บอกว่าคือจริงๆอ่ะเขาก็ไม่ได้นับถือศาสนาใดๆแต่
อืม อื ม
เขาอยากจะรู้เขาจะควบคุมจิตใจตัวเองหรือทำให้ตัวเองมีความสุขอย่างยั่งยืนได้อย่างไร เขามองการนั่งสมาธิหรือการทำวิปัสสนาเนี่ยเป็นกระบวนการมันเหมือนคล้ายๆว่าทำไมมนุษย์ทุกคนศาสนาใดก็ตามประเทศใดก็ตามมันต้องเรียนว่ายน้ำถูกไหมเราต้องว่ายน้ำให้เป็นเพราะฉะนั้นเด็กรุ่นใหม่ก็มองค่ะว่าฉันจะดูแลจิตใจฉันได้ยังไงเห็นไหมเพราะฉะนั้นการมาฝึกวิธีดูแลจิตใจเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาต้องการ
วิธีดูแลจิตใจ
ใช่
แสดงว่าเขารู้ว่า inner มันมีปัญหา
มันมีปัญหาเขารู้อยู่เพียงแต่ว่าเขาไม่รู้จะจัดการกับมันยังไง
อืม อืม
ซึ่งอันนี้ AI ช่วยไม่ได้
อ๋อ
<laughs> ถูกไหม
เพราะฉะนั้นในฐานะที่ เราเป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่มีลูกมีหลานหรือยังพอ ไกด์นำสังคมได้เนี่ย เราควรจะต้องอย่างไร
จริงๆครูเคสไม่อยากให้เห็นความแตกแยกระหว่าง วัยนะคะในสังคมไทยแต่ว่า
อืม
มันก็บางทีมันก็อดไม่ได้นะสมมติอย่างคนในบ้านเรานะอาจจะมีปู่ย่าตายายแล้วก็มีพ่อแม่แล้วก็มีรุ่นลูกใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ถ้าเรามีอัตตา
อืม
นะคะฉันอาบน้ำร้อนมาก่อนเธอเธอต้องทำอย่างนี้สินะเชื่อยายนะยายทำมาก่อนเชื่อแม่นะแม่ทำมาก่อนอย่างเงี้ยนะคะมันจะเกิดความขัดแย้ง นะคะแต่ถ้าบอกว่าเราฝึกที่จะรับฟังนะแล้วลูกว่ายังไงลูกเขามองแบบนี้เพราะว่าเขาเติบโตในสภาวะแวดล้อมแบบนี้เราจะมาบอกว่าลูกผิดไม่ได้ คือเราก็เติบโตมาในสภาวะแบบนี้มันก็แตกต่างกัน ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่า ครอบครัวเนี่ยเข้าใจซึ่งกันและกันโดยการรับฟังให้มากกว่าพูดเนี่ยมันก็จะช่วยได้ นะคะหรือบางทีวันนี้เราพูดถึงเรื่อง AI เนี่ย AI เนี่ยก็สามารถเข้ามาช่วยนะคะในเรื่องของการปิดช่องว่างระหว่างวัยในครอบครัวได้ด้วยนะ
อืม ยังไงครับ
ง่ายๆเลยนะพี่นกสมมุติว่าจะกินอะไรดี คุณตาบอกอะไรก็ได้แต่ว่าต้องไม่มีไขมันเพราะว่าตาไขมันขึ้นใช่ไหมคุณแม่บอกกินอะไรก็ได้แต่แม่เป็นเบาหวานเธออย่าให้หวานนะถูกไหม ส่วนลูกก็ลูกคนนึงอุ้ยฉันอยากกินแบบว่าฟาสต์ฟู้ดใช่ไหมลูกอีกคนไม่ฉันจะกินคลีนเนี่ยสรุปบ้านนี้จะได้ออกไปกินอาหารพร้อมกันไหมคะ ไม่ได้ลองถาม AI ดีคะ เขาจะเก็บรวบรวมความต้องการของสมาชิกในบ้านที่เราบอกเขาไปถูกไหมคะแล้วเขาก็จะแบบไปหาวิธีนะแล้วเขาก็อาจจะ
ประมวลมา
suggest ก็ได้ว่าถ้าอย่างนั้นลองกินอาหารแบบนี้ไหมนะซึ่งทุกๆคนก็จะสามารถทานร่วมกันได้ ไหม
ต้องรู้จักใช้เขา
ก็ถ้าใช้ให้เป็นประโยชน์แต่ถ้าใช้ผิดวิธีแทนที่แบบว่าจะเสริมสร้างความสามัคคีความสัมพันธ์ในครอบครัว
อืม
แต่เอา AI เนี่ยเหมือนมาเป็นพวกอะ ใช่ไหมพ่อไม่รู้อะไรหรอกนี่ AI มันบอกงี้คราวนี้ตีกันตายไหมคะ
อื
<laughs> นะคะเพราะฉะนั้น
ม
ถึงบอกว่าอย่าปฏิเสธ AI แต่เราต้องฉลาดทันเขาแล้วก็เอาเขามาใช้ประโยชน์ให้เป็น
อืม เพราะฉะนั้นฟังดูที่ครูเคสแนะนำก็คือว่า คนที่สูงอายุคนเจน นะเจนเราแล้วกันนะ ก็ต้องเปิดใจด้วย
ค่ะ
นะครับเพราะไม่งั้นเราจะตามลูกตามหลานไม่ทัน
ค่ะ
ถูกไหมฮะแล้วเราก็ต้องยอมรับเพราะการเปลี่ยนแปลงมันเนี่ย มันมีการเปลี่ยนแปลงที่เร็วมากเราจะเอาตัวเราเป็นบรรทัดฐานไม่ได้ใช่ไหม
ค่ะ ใช
พอในหนึ่งวันหนึ่งปีในหนึ่งเดือนมันเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
่ มันเปลี่ยนตลอด
มันไม่ได้เปลี่ยนชั่วชีวิตของคนเหมือนรุ่นพ่อรุ่นแม่
ค่ะ
รุ่นปู่รุ่นย่ากว่าจะเปลี่ยนแปลงได้กันว่ากันเป็น
ค่ะ
10-20 ปีใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครูเคสก็บอกเหลืออีก1 นาทีสั้นๆครูเคสคุยกันแป๊บเดียวเพลินเลยครูเคสมีอะไรฝากคุณผู้ชมเชิญเลยครับ
อยากจะบอกงี้ค่ะว่าเราไม่สามารถควบคุมการเปลี่ยนแปลงของทุกสิ่งได้นะคะเพราะฉะนั้นเราควรจะมาเปลี่ยนที่ตัวเราคือเพิ่มความยืดหยุ่นนะคะอย่าแบบซ้ายจัดขวาจัดก็คือต้องยืดหยุ่นนะคะถ้าเราคิดว่า AI มันอาจจะเป็นสิ่งที่คุกคามก็ลองไปศึกษาดูว่ามันคุกคามเราอย่างไรนะคะเราจะป้องกันตัวเราเองได้อย่างไรอีกมุมนึงก็ต้องมอง AI เขาในแง่ดีด้วยนะคะว่าแล้วเราจะเอาเขาเนี่ยมาใช้ประโยชน์ได้อย่างไร
โอ้โหครูเคสครับต้องขอขอบคุณครูเคสมากครูเคสครับต้องรบกวนหน่อยว่าเมื่อไปเจออะไรในสังคมเจอเรื่องราวหรือเจอปัญหาอะไรดีๆคิดถึงรักเมืองไทยหน่อย
<laughs> ค่ะ ค่ะ
มาสะท้อนให้เรานะครับให้เราได้รับรู้รับทราบหน่อยนะครับ
ค่ะยินดีค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้เวลาหมดแล้วจริงๆนะครับผมพร้อมทั้งครูเคสนะครับดร.เนตรปรียาชุมไชโยนักจิตวิทยาการปรึกษาเราทั้งสองคนและทีมงานรักเมืองไทยลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ